ผมจ้างมึงเหรอ
คือพวกผมไม่มีงานนะพี่
น้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดเรือพูดเร็วพูดชัดมึงทำได้เหรอ
โอเคอย่ามาเลี้ยงหมีแล้วยังมีเลี้ยงหอยส่วนนางลีขายหอยแล้วยังมอยขายหมียานะหมอมีแก้ฝีแก้หิดแต่ว่ากับให้หมอชิดแก้หิดแก้เอาหมีมาใส่ในหูหมูหรือจะเอาหูหมูมาใส่ในหูหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่ในหูหมูแต่ถ้าเธอไปกับเผ็ดจะเป็นเห็ดหูหนู
ปัญหาถือมือแบกปูนบอกเป็นตกหมูหมูกุ้งหมูอุ่นนึ่งและอดมุงมุงและอดครึ่งหมูอุดกุ้งหุงหุ่นตุนต้มนึ่ง
มันติดเหงือกกินถึงเผือกติดฟันกินถึงมันกินถึงเผือกกินถึงเหงือกกินถึงฟันเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดแล้วก็ชิโด
เมฆมาอ่ะ
เอ้ย
ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาลร้องโอยยอยักษ์รักลิงลอลิงลักยักษ์รักยักษ์ลิงลอสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชูสีซูชีซูสีชูชีชูสีซูชีชอบชีซูชีชูสี
มากมายหลายหีบยกหีบหนีหีบมั่งมีหีบหนีหนีหีบหีบหายเห็นหีบหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบร้ายหาเห็นหีบหีบหนีมาหาหมูเห็นหูมาหูมานาหูมีหูมีเห็นหูน้องเห็นหมูหันหูหนีหันดูเห็นมาหาหมูเห็นหูที่หาย
ประมาณนี้พี่
เออ ก็ดีนะ แต่ว่าคืออย่างนี้เว้ย ช่วงหลังเนี่ยนะ มันจะมีฝรั่งมาดูพากย์แข่งเรือเยอะ ถ้ามึงพ่นได้นิดนึงเป็นภาษาฝรั่งกูจะพิจารณา
โอเคก็ต้องไปดูวันวันดูดูดูเอาดูอะไรสู้แล้วก็ดูออก
西郊西郊这个新椒，把个绿糟，个新年个西莫。
Beer, piper, pick up, pick up, pick up, peppers, and uh, uh, big pucker, big pucker, son, a pucker, big, do big pucker, go.
เบสิกกล้วยตานีเหี่ยวหิวหวีไปหวีมาเนี่ยได้ปะ
เบสิกระนองระยองยะลาเนี่ยได้ปะ
โอ้พี่เบสิกชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
พี่เบสิกอลีเฮียอเฮียหลีอลีเฮียเดินไปหาเฮียหลี
จ้างเถอะผมเล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงกลองผมจะสู้เพลงมาดูเล็กทำอย่างนี้สลับคำกูเพจภูเก็ตจะเป็นคูเวต
ภาคเรือมันเป็นความหวังผมจะทำตามฝันผมจะไม่ทำให้ผิดหวังโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอะ
พี่
น้องโอเคป่ะ
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุกพูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชุกเช็คแค่พลาดไวไปลิ้นนี่ชิมเหมือนกับสนุกเตรียมทางดับเพลิงหนึ่งชุดไฟมันลุกไฟมันลุกมันจะคุกคุกคามพ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุกพูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชุกชอบพลาดไวไปลิ้นนี่ชิมเหมือนกับสนุกแหละ
พี่อยากจะจ้างน้องนะแต่ขอคิดดูอีกนิดได้ป่ะน้องพร้อมแค่ไหนอะ
พร้อมปุ๊บผมเลยก็จะพร้อมสุดก็จะร้อนสุดยังไม่พร้อมวิทย์ไฟในปั๊มก็พร้อมจุดร้อนสุดร้อนงานร้อนเงินร้อนหนักร้อนเธอก็ได้เป็นคนที่มีหนี้
จากนั้นก็พร้อมเดินอย่ามาฉุดผมจะพากเรือยาวจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหลุดตั้งใจทำงานเจตนาบริสุทธิ์มันสะดุดไม่ใช่ที่แปดมงกุฎเชื่อเถอะ
จ้างเลยก็จะว่างเลยก็จะข้างเลยจะไม่จ้างตอนนี้ผมจะกลับไปขายหมดทุกบ้านเลยไม่ว่างเลยไม่ไปสร้างเลยทั้งหมดทำลานกว้างเลย จ้างเลยจ้างเลย
กดดันกูจัง
จ้างเลยจ้างเลย
น้อง
จ้างเลย
กดดันสัตว์อะเอออ่ะเซ็นตรงนี้
โอ้ยขอบคุณครับ
ตรงนี้ด้วย
ได้ครับ
มันเริ่มงานวันจันทร์นะ
เรื่องนั้นนะพี่ผมเป็นวันอังคารได้ไหม
ทำไมอะ
คือลิ้นผมพ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุกโอเคพูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชุกแช่แช่พลาดไวไปลิ้นนี่ชิงเหมือนกับสนุกและเตรียมทางดับเพลิงหนึ่งชุดไฟมันลุกไฟมันชุกมันจะคุกคุกคาม
เดี๋ยววันนี้ขอตัวกันนะครับ กลับบ้านนะ
ไปโรงพยาบาลพี่